สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องของเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวหาดในยางนะครับ ซึ่งหาดในยางนี้นะครับจะอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติสิรินาถ ตำบลสาคูอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นี่เองนะครับ หาดนี้นะครับจะอยู่ติดกับสนามบินภูเก็ตเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับ นอกจากเราจะได้เล่นน้ำทะเลใสหาดสวยแล้ว เรายังสามารถมองเห็นเครื่องบินขึ้นลงได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองมา นั่งเล่นชมวิวนะครับ แล้วก็เล่นน้ำทะเลที่หาดในยางกันนะครับ ซึ่งในการลงเล่นน้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นน้ำเสร็จแล้ว ด้านบนของหาดก็จะมีห้องน้ำบริการน้ำจืดสำหรับล้างตัว ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ที่เรามองเห็นไกลๆอยู่นั้นนะครับ ก็คือเป็นเครื่องบินพาณิชย์นะครับ ที่ขึ้นจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตนะครับ